สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีแม่ปานีด้วยนะคะ แม่จ๋า สวัสดีค่ะพี่สมพร สวัสดีนะคะ น้องมิเกล สวัสดีน้องปาล์มนะคะ สวัสดีพี่อรวรรณ อรวรรณยา พี่แนนสวัสดีค่ะ ว้ายพี่แนนมาดูด้วยวันนี้ พี่แนนสวัสดีครับ แต่งหน้าก่อนนะ สวัสดีค่ะ พี่อ้อม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้รับสายค่ะ รับสายโทรศัพท์ มองเห็นไหมล่ะ
ไหนอ่ะ ก็เขียนว่าไอ้
เด็กๆมาขอถ่ายรูป พี่แคนดี้สวัสดีครับพี่ซู เห็นไหมนะพี่โอ โอ้ยขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ น้องลลิน
ต้องหน่อย แสงมันย้อนอ่ะ
<laughs> พี่โยพยายามเนาะ
ได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณค่ะลูก ค่ะโอ้โหยเธอชื่นชอบเขาเหรอเนี่ย
เอาอะไรมาให้เนี่ย
<laughs>
เอาอะไรมาให้เนี่ย
ไม่รู้ใคร สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนคิดถึงเหมือนกันพี่แคนดี้ วันนี้มีพี่หมวย มีพี่โป สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กตี วันนี้เล่นคณะสอนรักเพชรวิเชียรค่ะวันนี้คณะนุ่น สวบ สวัสดีพี่นิกนะคะ แม่หนูถูกค่ะ ถูกกินเฮ้ย ถูกกินกันทั่วหน้าถึงตาเลย มีใครถูกหวยบ้างอะ วันนี้เป็นเรื่องใหม่อะค่ะ ขวัญจะได้เปิดดูเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอพี่แนทมา สิบห้าวันเจอกันใหม่อ๋อ พี่อ้อม สวัสดีค่ะพี่สมศรีคิดถึงพี่ขวานขอบคุณนะคะน้องเอสส้ม หมอ น้องขวัญกับน้ำเติมมาขอบคุณนะคะพี่นานา วันนี้เล่นที่หนองสวงค่ะโคราช วันนี้เล่นคณะสอนรักเพชรวิเชียรนะคะ ถึงแล้วขวัญถึงแล้ว หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องวอน้องฮันน้องฟันก็ยังดี โอ้ยขอบคุณค่ะพี่แนน ขอบคุณกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ วันนั้นรอดแล้ววันนี้มีใครเป็นกำลังใจให้ขวัญบ้างไหมอ่ะ แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงเปล่า แม่ <laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งขนาดนั้นแม่เป็นกำลังใจให้ขวัญเร็ว วันนี้ยังไม่มีใครตุงให้เลยอ่ะทุกคน ได้ตุงในด้อมสองร้อยสามร้อยอยู่เลย แอะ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 ที่คิดดูให้ดี สวบ ค่ะถ่ายรูปเหรอคะ สวบส่งอะไรมาฮือสวบบอกพี่ดู
วันนั้น วันที่ห้าแบบ
พี่ต้องถามแม่ให้ถูก
โอ้ยกำลังไล่เหรอคะ
สวัสดีค่ะ โอ้ได้ค่ะ
กำลังไล่เหรอ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ มันย้อนแสง
เห็นแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ดื่มนมไหม
โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นุ่นยังไม่ถึงเลยค่ะ เอฟ ซี เยอะเลยพี่ฝานโอ้ยเยอะขนาดนั้นเลย พี่ถูกสี่สี่ว้า พี่นุสลา ใครใครถูกหวยวันนี้มาตุ้งมาตุ้งให้ขวัญบ้างนะ ยายร้องจะไปดูมาเลย ลูกกับกิฟโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับไปดูถึงหรือยังอะสวบของมันถึงหรือยังฮึ เดี๋ยวต้องถามแม่ น่าจะเป็นช่องของนุ่นนะคะว้าสวัสดีค่ะ พี่เดีย น้องป่านโนออน ไม่รู้พี่เดียอยู่หรือเปล่าเราขายของแบบ น้ำยาซักผ้าหวานมาก หวานเชียบ <laughs> โอเคสวบเดี๋ยวพี่กลับไปดูนะสวบนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไปทำการบ้านก่อน โอเคค่ะลูก ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ หวยไม่ถูกแต่อยากไปดูเกมมาเลยพี่อ้อม หวานกว่าโรตีไหมจ๊ะ <laughs> หวานมาก <laughs> ใครพิมพ์ขวัญใจรู้ว่าแก่ เดี๋ยวเจอน้ำยาปรับทัศนคติของของของเติ้ลนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เต้ โอ้ยมาส่งกำลังใจให้น้องขอบคุณนะคะ สวัสดีฟองเบียร์ <laughs> ไปตรวจกันบ้านก่อนเห็นเด็กเวลากันบ้านนะบ้างอืมมีแคนดี้ คนดูคือจิหลายนะเยอะค่ะ ปูเสือกันเต็มแล้วค่ะพี่แนน น้องฝาดโนออน รูปแก่บารมีแจ๋ว <laughs> คนสวยคนนี้เป็นของทุกคนนะคะ ติ้งไปแล้วนะหนึ่งกระหู จริงปะเนี่ยพี่แนน พี่แนนประเดิมไม่ขวัญฉ่ำเลยนะเนี่ย พอแหละ <laughs> จริงไห พี่แนน พี่แนนไม่ต้องให้ขวัญเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ แบบเกรงใจบางทีมันแบบหลายๆงานติดกันไงขวัญเข้าใจทุกคนมีหน้าที่ภาระหน้าที่ของตัวเอง ช่วยกันตุ้งคนละร้อยสองร้อยขวัญก็ดีใจแล้ว พี่แนนมาฉ่ำอีกแล้วโอ้โหอย่างนี้ไอ้ฝานวิ่งตายเลย <laughs> ไอ้ฝานวิ่งรอบโรงเลยวันนี้ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กติ๊ก ชอบชอบนะคลิปพี่อ่ะ <laughs> น่ารักน่ารัก พี่ฝานน่ารักมาก เห็นเวลาแสดงดูน่ากลัวโหดมากหุยไม่ ตัวจริงพี่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยอ่ะ พี่ออกแนวแบบติ๊งต้องไปเลยอ่ะ ถูกหวยไหมคนสวย <laughs> นอกจากไม่ถูกใจแล้วยังไม่ถูกหวยอีก ทุกคนมันชอบทั้งสองพลังเติ้ลทั้งเจมเวลาเล่นด้วยกันมันน่ารักเนาะรักกันมาเยอะๆว้าวขอบคุณค่ะพี่พันนี ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พันนีด้วยพี่กล้วยสวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีครับ เมื่อไหร่พี่เจจะมาอโนแฟนมายัง แฟนไหนแล้ว แฟนไหนแล้ว ขอบคุณนะคะน้องใบเตยพี่นุสลาอยากมีโอกาสวาสนาจะไปหาสวบรีบมาหาพี่สักทีที่ พี่จินนี่สวัสดีครับ สวัสดีพี่จินนี่ด้วยนะคะ นุ่นหยิบสี่ศูนย์ห้าอ๋อศูนย์สี่ห้า อย่าพิมพ์ตัวเลขนะอย่าพิมพ์ตัวเลขนะเขียนในตัวหนังสือเอานะคะทุกคนเดี๋ยวต่อต่อไม่โอเค ออกศูนย์สี่สี่โอ้ my god เจอกันค่ะพี่วินวันไหนได้ไปมีโอกาสไปอีกเจอกันนะคะ เติ้ลยังไม่ถึงเลยค่ะ ไม่รู้เติ้ลถึงไหนแล้วเติ้ลไม่ไลฟ์ต่อต่อหรอ ใช่เดี๋ยวต่อตองอนถ้าพิมพ์ตัวเลขอะ รอดูรังสิตนะได้เลยค่ะพี่วันที่เจ็ดใช่ไหม วันที่เจ็ดขวัญไปด้วยนะมาหากับลิเก ใช่พี่อ้อมขวัญไม่อยากพูดหรอกพี่เจมาเฉพาะแค่แค่งานที่มีแดนเซอร์ ถ้างานไหนแดนเซอร์สวยพี่เจมา เจไม่มองขวัญบ้างเลยน้องนุ่งเต้นเหงื่อเหงื่อแตกเหงื่อแตนไม่ไม่สนใจเลย <laughs>
เพิ่งได้ร้อยห้าสิบ
ฮะ
เพิ่งได้ร้อยห้าสิบ
วันนี้ระบบตุ้งพี่อ้อม พอเราเราเราเปิด donate ชุดใหม่ใช่ไหมระบบตุ้งรางวัลวันนี้เราได้ร้อยห้าสิบอยู่เลย <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ แม่แม่นะคะแม่ปี้ขอบคุณพี่อ้อมขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยสนับสนุนเนาะชุดใหม่ไอ้ฝัน จองคิวตัดไปแล้ว วันนี้เล่นเรื่องใหม่ค่ะ ใช่ ว้าว เก่งกันจังเลยอ่ะ เอ็นดู ขวัญขวัญเลยไม่กล้าขอขอรางวัลกำลังใจอะไรเพราะว่าวันนี้เขาโดเนทชุดกันได้รางวัลละร้อยห้าสิบ <laughs> พี่ปาขำใหญ่เลย ไม่เป็นไรมาขอกำลังใจจากพี่ๆก็ได้เนาะ คนละห้าสิบคนละร้อยเป็นกำลังใจให้กัน ทุกคน มันจะมากไปไหมคะถ้าขวัญอยากชวนพี่ๆทุกคนนะมาช่วยกันเข้ามาอยู่ในด้อมมา support มาเป็นกำลังใจให้ขวัญกันที่ด้อมบ้านลม แม่จีตุ้งให้ลูกสาวส่องใบแดงเด้ออุ้ยโอ้โห จับใจขอบคุณค่ะแม่ ตีไปสองเนาะพี่แนนให้มาพันเก้าสองสองพันสามแล้ว รอดแล้วไอ้ขวัญรอดแล้ววันนี้ ใช่ค่ะวันนี้แสดงกับนุ่นค่ะคณะศรรักเพชรวิเชียร สวัสดีค่ะพี่คณิธา มาเป็นกำลังใจให้น้องบ้างนะพี่ๆทุกคน สว่างไปปะ โห อยู่ดีๆก็ปวดท้องจูดๆ เหมือนข้าศึกจะโจมตี โอ้ my god เหมือนมีอะไรกำลังจะพดุงออกมา จากตุ๊ดน้อยๆของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อธนาคารแอปแอปม่วงแอปม่วงค่ะทพนชื่อเพนนิพานะคะ แอปม่วง จะตำนานตดแตกของเจไม่ได้เด้อ <laughs> อันนี้ ไม่น่าจะตดแตกเพราะว่า ถ้าขวัญตดปุ๊บมันก็จะมีอะไรอะไรไหลออกมาปุ๊บ วันนี้เป็นเรื่องใหม่นะคะ <laughs> โอ้ยคนดูเยอะไม่อยากไปไหนเลยอะ โอ้โหตั้งนานก็ไม่ปวดนะงงใจ โถถังนี่คนลุกหมดแล้วเนี่ย ว้าว ว้าว โหโห ปวดขี้ อุ้ยคนดูตั้งหกร้อยเจ็ดร้อยคน ทำไมจะต้องมาปวดตอนนี้ด้วย โอ้ my god โอ้ my god คุยก็อยากคุย <laughs> คนดูจะดูขวัญป่ะล่ะ <laughs> คือค่อยค่อยค่อยขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะ ขวัญมีความรู้สึกว่า จะต้องเปลี่ยนกกนแน่ถ้าขวัญช้ากว่านี้เหมือนมันจะพุดออกมา เราจีโตดก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีเนื้อออกมาแน่เนื้อมันก็จะมาพร้อมน้ำ โห โอ้ my god เขาบอกว่า ทำไมเป็นอย่างนี้พอได้ปวดท้องแล้ว
โอ้ เปิดเพลงไงวะ
มีคาเฟ่ตรงนี้เขาบอกเป็นเป็นร้านของเจ้าภาพ
เปิดเพลงไงวะ
ทุกคนครับไปทุกคนไปขี้ตรงไหนกันครับ
ห้องน้ำไหนคะ
เพลงอะไรก็ได้
ขอคาเฟ่ตรงไหนพี่คาเฟ่
ตามใจฉันเลยจ้า
อีดำดำมาบ้านดำดำเขาบอก
น้องเฟิร์นครับน้องเฟิร์น
ถ้าเราตดใส่วิทยวัฒน์จะเป็นอะไรหรือเปล่า ฮะพี่ออฟ
น้องใบเฟิร์นครับ
ถ้าเดินเดินไปแล้วผันขี้รถที่พี่พี่จะโกรธปะ ปวดขี้ไง
แล้วห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนู้น
ก็รถอ้อมไปนู่นดิไป
ถ้าเดินไม่ทันแล้วขี้ใส่ที่พี่ล่ะพี่จะโกรธปะ
ไม่เรื่องเรื่อง
ก็อาจจะโกรธนิดหน่อยอ่ะอาจจะให้อภัยได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเรื่องไม่อยากลงจากไลฟ์สด
กระดาษอยู่ไหน มีกระดาษไหมพี่ ขอมีเออไปปะไป จะพาไปดูห้องน้ำ เดินไปด้วยได้แต่อย่าบ่นขวัญนะ ของมันต้องลองใช่ไหมได้เลย คนดูในไลฟ์บอกว่าให้ โหขี้จะแตกวะ
หลังศาลาก็มีห้องน้ำ
โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god อือหือ ดีนะไม่มีใครเดินตามไม่งั้น จะต้องสิ้นชีพแน่ๆ เมงก็เลยทีเดียว <laughs> วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้เลย นี่พี่เขาบอกเข้าตรงนี้ อ่ะ กลิ่นมาเลยอ่ะใช่เลยมันตามมาเลยอ่ะ มันเหมือนมันอุยตามเรามาเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห บางทีไลฟ์คนดูน้อยนี่ฝันใจปวดท้องอึนี่คนดูเยอะเลยนะ ทุกคนไม่เคย เห็นคนหูรูดไม่ดีใช่ไหม ขวัญจะบอกว่าขวัญเป็นหนึ่งหนึ่งคนในนั้นที่หูรูดไม่ดี ขวัญชอบปวดอึ ตลอดตลอดเข้าห้องน้ำค่ะ ทุกคนขวัญไปไปเข้าห้องน้ำกันนะ เดี๋ยวขวัญมาขึ้นไลฟ์ใหม่ โหจะมีคนมาดูขนาดนี้ไหม ใช่ค่ะ เปิดไฟอันไหน ขอบคุณค่ะ เราถึงห้องน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แต่วันนี้เราจะทำการ อื้อออนไลน์ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เว้ย เดี๋ยวว่าขึ้นใหม่ เดี๋ยวมาขึ้นใหม่ เดี๋ยวมาขึ้นใหม่นะ ขอเวลาอื้อสักสิบนาที นะจ๊ะ ไม่ได้โกหกนะ นี่อยู่ห้องน้ำจริงๆนะ ไม่ได้โกหก แล้วก็ไม่ไหวแล้วด้วย เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ รู้สึกว่าข้าศึกจะโจมตีถึงปากอ่าวไทยแล้ว เดี๋ยวมานะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่เดินมาเป็นเพื่อน